إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผมขอตักเตือน ตัวเองและก็พวกท่านทั้งหลายให้ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าความยำเกรงนั้นเป็นสิ่งที่จะคอยปกป้องเราจากการทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นสิ่งที่จะคอยปกป้องเราทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์ และเมื่อไรก็ตาม ที่เราหลงไปทำความผิดก็ให้รีบทำความดีเพื่อเป็นการชดใช้ และก็จงปฏิสัมพันธ์กับผู้คนด้วยกับมารยาทที่ดีงามเพราะด้วยกับ ความยำเกรงอัตตักวาและก็มารยาทที่ดีงามนั้นเป็นสองสิ่งที่ทำให้ผู้คนได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า อินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮิอิสนาอะชะรชะฮราฟีกิตาบิลลาฮิยะมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์มินฮาอัรบะอะตุนฮุรุม ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า แท้จริงแล้ว จำนวนเดือนณที่อัลลอฮ์ คือ12เดือนนะในคัมภีร์ของพระองค์ในวันซึ่งพระองค์ทรงสร้าง บรรดาชั้นฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดิน แล้วก็ มี4เดือนใน12เดือนเหล่านั้นเป็นเดือนต้องห้ามนะ ดาลิกัดดีนุนกัยยิม นั่นคือ ศาสนาอันเที่ยงตรงฟะลาตุซลิมูฟีฮินนะอังฟุสกุมดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้อาธรรมต่อตัวเองในเดือนเหล่านั้น อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าเดือน จำนวนเดือนณที่อัลลอฮ์นั้นมีทั้งหมด12เดือน แล้วก็4เดือนจาก ทั้ง12เดือนนั้นเป็นเดือนต้องห้ามนะก็มีเดือนรอญับเดือนซุลฮิจญะห์ซุลกิอดะห์แล้วก็ซุลฮิจญะห์แล้วก็เดือนมุฮัรรอมทั้ง4เดือนเหล่านั้นเป็นเดือนต้องห้ามแล้วอัลลอฮ์ก็ทรงบอกว่าฟะลาตุซลิมู ฟีฮินนะอังฟุสกุมพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ อาธรรมต่อตัวเองในเดือนทั้ง4ในเดือนต้องห้ามทั้ง4นี้เพราะว่าการอาธรรมต่อตัวเองในเดือนต้องห้ามทั้ง4นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษหนักกว่าเดือนอื่นๆ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ตอนนี้เราอยู่ในเดือนมุฮัรรอม เป็นหนึ่งในเดือนต้องห้าม แล้วก็เป็นเดือนแรกในอิสลามในปฏิทินอิสลามเดือนมุฮัรรอมถือเป็นเดือนแรก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเดือนแรกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในอิสลามจะมีการ จัดพิธีเฉลิมฉลองให้กับ ปีใหม่นะในอิสลามไม่มีการเฉลิมฉลองหรือการจัดงานรื่นเริงใดๆนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเดือนแรกเหมือนกับที่ผู้คน จัด ปีใหม่กันไม่ว่าจะเป็นชาวตะวันตกที่เขามีปีใหม่เขาเข้าดาวกันหรือว่า ของจีนที่มีตรุษจีนหรือว่าในวัฒนธรรมของคนไทยเองก็ตามพวกเขามีวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันปีใหม่พวกเขาเฉลิมฉลองกันแต่ในอิสลามนั้น ไม่ได้มีปีใหม่ นะไม่ได้มีวันปีใหม่ไม่ได้มีการ บัญญัติอะไรที่เฉพาะเจาะจงสำหรับปีใหม่เลย แล้วก็ไม่ได้มีบทบัญญัติ จากท่านนบีหรือว่าจากอัลลอฮ์ที่กล่าวถึงบทบัญญัติเฉพาะเจาะจงเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ให้พวกท่านทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มีบทบัญญัติที่น่าเชื่อถือ ยืนยันเรื่องพวกนั้นเลยนะเพราะว่าศาสนานั้น เราจะปฏิบัติ บทบัญญัติหนึ่งบทบัญญัติใดนั้นก็ต่อเมื่อมีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยันสิ่งเหล่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายการที่ ระยะเวลาผ่านไป1ปีแล้วก็เข้าสู่ปีใหม่ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามานะไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเลย ไม่ได้หมายความว่า1ปีผ่านไป ชีวิตของเราจะเพิ่มอายุของเราเพิ่มขึ้นเปล่า1ปีผ่านไปนั่นหมายถึงว่าอายุไขของเราลดลงไป1ปีเราเข้าใกล้ความตายเข้าไปอีก1ปี นะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงปีใหม่นะไม่ได้ มันไม่ใช่เวลาเลยที่เราจะมาเฉลิมฉลองกันเพราะว่า1ปีที่ผ่านไปนั้นเท่ากับว่าเราเข้าใกล้ความตายแล้วอีก1ปี พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายเดือนมุฮัรรอม ถึงแม้ว่าจะเป็น เดือนที่1แล้วก็ไม่ได้มีการ บทบัญญัติอะไรให้เราเฉลิมฉลอง ในวันปีใหม่ก็ตามแต่ว่าเดือนมุฮัรรอมก็ยังเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเลือกให้เป็นเดือนหนึ่งในเดือนต้องห้ามหนึ่งในเดือนฮารอมที่อัลลอฮฺ ห้ามการทำความผิดทั้งหลายนะเพราะการทำความผิดทั้งหลายในเดือนมุฮัรรอมนั้นจะเป็นการเพิ่มโทษ แล้วก็เดือนมุฮัรรอมนะ เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ทรงเลือกและทรงให้เกียรติกับมันนะเหมือนกับที่อัลลอฮ์ทรงสร้างสิ่งต่างๆและพระองค์ทรงเลือกตามที่พระองค์ทรงประสงค์อัลลอฮ์ทรงเลือก บรรดานบีจากมนุษย์ทั้งหลายนะให้พวกท่านประเสริฐกว่าแล้วก็อัลลอฮ์ทรงคัดเลือกจากบรรดานบีนั้นให้มีรอซูลนะซึ่งพวกเขาก็ประเสริฐกว่าบรรดานบี แล้วก็อัลลอฮ์ก็คัดเลือกในหมู่บรรดามาลาอิกะห์ ให้มีทูตของพระองค์นะอัลลอฮ์ทรงเลือกจากบรรดาเดือนต่างๆทั้ง12เดือนให้มีเดือนรอมฎอนที่มีความประเสริฐและก็เดือน ต้องห้ามทั้ง4นะอัลลอฮ์เลือก วัน ใน1สัปดาห์อัลลอฮ์เลือกวันศุกร์ให้เป็นวันที่ดีที่สุด นะแล้วอัลลอฮ์ก็เลือกคืนที่ดีที่สุดจากบรรดาคืนทั้งหลาย ก็คือคืนอัลไลละตุลกอดรนะเมื่อไหร่ก็ตามที่อัลลอฮ์ทรงเลือกหรือทรงให้เกียรติหรือทรงเชิดชูเกียรติของสิ่งใดก็ตามเราก็จะเชิดชูเกียรติของสิ่งนั้นเหมือนกันฉะนั้นถึงแม้ว่ามุฮัรรอมจะไม่ใช่ปีใหม่สำหรับมุสลิมนะไม่มีการกระทำใดๆแต่ว่ามุฮัรรอมก็ยังเป็นเดือน ต้องห้ามอยู่ดีเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกียรติแล้วก็เชิดชูเราก็จะให้เกียรติแล้วก็เชิดชูเดือนมุฮัรรอมเช่นกันแล้วในเดือนมุฮัรรอมนั้นมีการกระทำอะไรบ้าง มีหะดีษหนึ่งรายจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัฟฎอลุสซิยามุ บะดะรอมฎอน ชะฮรุลลอฮิลมุฮัรรอม ในเดือนมุฮัรรอมนั้นสนับสนุนให้เราถือศีลอดเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าการถือศีลอดที่ดีที่สุดที่รองลงมาจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นก็คือการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมการถือศีลอดในที่นี้หมายถึงการถือศีลอดซุนนะห์ต่างๆเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ถือศีลอดทั้งเดือน ยกเว้นรอมฎอนนะฉะนั้นแล้วการถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมนั้นเราจะถือศีลอดซุนนะห์ไม่ว่าจะเป็นซุนนะห์วันจันทร์วันพฤหัสหรือว่าซุนนะห์3วัน ก็คือวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงหรือที่เราเรียกว่าอายามุนบีดวันที่13 14 15ของเดือนก็มีซุนนะห์ให้เราถือศีลอดหรือถ้าหากว่าใครแข็งแรงกว่านั้นอาจจะถือศีลอดวันเว้นวัน หรือว่าวันอื่นก็ได้ไม่ว่าจะเป็นวันอังคารวันพุธวันพฤหัสเพียงแต่ว่าการถือศีลอดวันศุกร์วันเดียวหรือว่าวันเสาร์วันเดียวนั้นเป็นที่ต้องห้ามเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะถือศีลอดในเดือนมุฮัรรอมซึ่งมันตรงกับวันศุกร์เราก็อาจจะถือวันพฤหัสแล้วก็ถือวันศุกร์ด้วยหรืออาจจะถือวันศุกร์แล้วก็ถือวันเสาร์ด้วย หรือเราถือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะห้ามเราถือวันศุกร์วันเดียวหรือวันเสาร์วันเดียว พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย แล้วก็ในเดือนมุฮัรรอมนั้น ยังมีอีกวันหนึ่งนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวถึงก็คือวันอาชูรอ วันอาชูรอก็คือวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมเราตอนนี้อยู่ในวันที่2ของมุฮัรรอม ตามการประกาศของจุฬาราชมนตรี วันที่10ของมุฮัรรอมก็จะตรงกับวันศุกร์หน้า ซึ่งในวันอาชูรอนั้น มีความสำคัญอย่างไรนะมีหะดีษหนึ่งนะและรายงานโดยอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فقال ما هذا قالوا هذا يوم صالح هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى قال فأنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพจากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์นะท่านก็ได้เห็น ฟะรออันยะฮูดตะซูมูน นะท่านนบีก็ได้เห็น ชาวยะฮูด ถือศีลอดกัน ฟะกาละมาฮาซา ท่านนบีก็ถามว่าพวกท่านทำอะไรกัน ทำไมพวกท่านถึงถือศีลอด กาลูชาวยะฮูดหรือว่าอยู่ในมะดีนะห์ก็ตอบว่า ฮาซายามุนซอลิฮ์วันนี้เป็นวันดีนะหมายถึงวันอาชูรอ ฮาซายามุนนี่คือวันที่นัจญัลลอฮุบะนีอิสราอีลมินอะดูวิฮิมเป็นวันที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ช่วยเหลือบันิอิสราเอลให้รอดพ้นจาก ศัตรูของพวกเขาก็คือฟิรอูน ท่านนบีมูซาก็เลยถือศีลอดในวันนี้เพื่อเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ กอละ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าวว่าอานะอะฮักกุบิมูซาฉันมีสิทธิ์ในตัวของ มูซามากกว่าพวกเจ้า นะหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยถือศีลอดในวันนั้นเช่นกันแล้วก็สั่งบรรดาซอฮาบะห์ให้ทำการถือศีลอดในวันนั้นเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วในวันอาชูรอได้มีสุนนะห์ให้เราทำการถือศีลอดเหมือนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถือศีลอด แล้วก็การถือศีลอด ในวันอาชูรอนั้นจริงๆแล้วเป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่ในยุคญาฮิลียะห์ก็คือในยุคก่อนที่อิสลามจะมา บรรดา ชาวกุเรชหรือมุชริกีนมักกะฮ์พวกเขาก็ทำการถือศีลอดเหมือนกันนะดังที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวไว้ว่าอินนะอะฮลัลญาฮิลียะห์กานูยะซูมูนะ แท้จริงแล้ว ชาวญาฮิลียะห์พวกเขาก็ทำการถือศีลอดในวันอาชูรอเช่นกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดอาชูรอนั้นเป็นการถือศีลอดที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญและก็ใช้ความพยายามและก็มุ่งมั่นในการถือศีลอดนะเหมือนที่ท่านอิบนุอับบาสได้เล่าให้ฟังในอีกหะดีษหนึ่งว่า มารออัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะตะฮัรรอซิยามิยอมินฟัดฎละฮูอะลาฆอยริ ฉันไม่เคยเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มุ่งมั่นหรือพยายามตั้งใจในการถือศีลอดวันหนึ่งวันใดแล้วก็ให้ความสำคัญกับมัน มากไปกว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอ อิลลาฮาซันยอมก็คือวันอาชูรอวะยอม วะฮาซัชชะฮ์และก็เดือนรอมฎอนฉะนั้นแล้ว หลังจากที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญกับการถือศีลอดรอมฎอนแล้วท่านยังให้ความสำคัญกับการถือศีลอดในวันอาชูรอเช่นกันและก็การถือศีลอดในวันอาชูรอนั้น มีผลบุญและก็มีความประเสริฐเช่นกันท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าซิยามุยอมุอาชูรออัฮตะซิบุอะลัลลอฮิอัยยักฟิรอัสซะนะอัลลตีกับละ การถือศีลอดในวันอาชูรอนั้น ฉันหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้พระองค์ทรงอภัยให้กับบาปในปีที่ผ่านมาฉะนั้นแล้วการถือศีลอดในวันอาชูรอนั้นผลบุญของมันก็คือการลบล้างบาปของเราในปีที่ผ่านมา แล้วก็นอกจากนั้นนะนอกจากการถือศีลอดในวันอาชูรอแล้ว ท่านนบีก็ยังสนับสนุนให้เราถือศีลอดในวันที่9ของมุฮัรรอมเช่นกันก็คือวันตาสุอาเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเมื่อฮีนะซอมะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดยอมุอาชูรอในวันอาชูรอนั้น วะอามรบิซิยามิฮิแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งให้บรรดาซอฮาบะห์ทำการถือศีลอดในวันนั้นเช่นกัน กอลูบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้กล่าวแก่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ยารอซูลุลลอฮ์อินนะฮู ยามุนตุอัซซิมุนยะฮูดวันนะศอรอแต่ว่าการ ถือศีลอดวันอาชูรอนั้นนะเป็นวันที่ ชาวยะฮูดีแล้วก็ชาวนัสรอหรือว่าคริสเตียนแล้วก็ยิวนั้นพวกเขาให้ความสำคัญกับมัน ฟะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าวว่า ฟะอิซาคานัลอามมุกบิล อินชาอัลลอฮ์ซุมนายะมุตตาซิอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าปีหน้า มาถึงเราจะถือศีลอดกันในวันที่9ด้วย ฉะนั้นแล้ว มีสุนนะห์ให้เราถือศีลอดในวันที่9ควบคู่ไปกับวันที่10นะแล้วยังมีอีก หะดีษหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ละอินบะกีตุอิลากาบิลลาซูมันนัตตาซิอถึงแม้ว่า ถ้าหากว่าฉันมีชีวิตต่อ ไปถึงปีหน้าฉันจะถือศีลอดในวันที่9อย่างแน่นอน แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เสียชีวิตก่อนที่จะถึงการถือศีลอดอาชูรอในปีถัดไป แต่ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งเน้นย้ำให้เราถือศีลอดในวันที่9ควบคู่ไปกับวันที่10ด้วยเช่นกันนะ ถ้าหากว่าเราถือควบคู่กันจะถือว่าเป็นการดีที่สุดแต่ถ้าหากว่าเราถือศีลอดในวันอาชูรอเพียงวันเดียวก็ถือว่าใช้ได้ไม่เป็นที่น่ารังเกียจแต่อย่างใดแต่การถือศีลอดควบคู่วันที่9และก็วันที่10ด้วยนั้นถือว่าประเสริฐที่สุดเพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้เรา ทำให้แตกต่างกับชาวยะฮูดเพราะว่าชาวยะฮูดพวกเขาก็ถือศีลอดเหมือนกันพวกเขายึดเอาวันอาชูรอเป็นวันอีดของพวกเขาเช่นกันฉะนั้นแล้วเราจะถือศีลอดในวันที่9ด้วยแล้วก็ถือวันที่10ด้วยเช่นกันพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในวันอาชูรอนั้น เราจะเห็น กลุ่มชนบางกลุ่มพวกเขา พากันออกมาร้องไห้โวกเวกโวยวายหรือทำร้ายตัวเอง บ้างก็เอามีดกรีดหัวตัวเอง เอาแส้ที่มีของมีคมทุบหลังตัวเองเพื่อเป็นการรำลึกถึง การตายของฮุเซนพวกเขาก็คือชาวชีอะห์ พวกเขาออกมาทำอย่างนั้นจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอิสลามเลยไม่ใช่สิ่งที่อิสลามสอนนะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่อิสลามเพราะอิสลามไม่ได้สั่งใช้ให้ทำสิ่งเหล่านั้นและก็ไม่ได้สั่งใช้ให้ทำอะไรที่ใกล้เคียงกับสิ่งเหล่านั้นเลย ในสมัยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสงครามเกิดขึ้นมากมายผู้คนล้มตายบรรดาซอฮาบะห์ผู้เป็นที่รักของท่านนบี ล้มตายท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ จัดงานหรือว่ายึดเอาวันนั้นเป็นวันแห่งการรำลึกถึงการเสียชีวิตของท่านวันที่ท่านลุงของท่านอับบาสเสียชีวิตในสงครามท่านนบีก็ไม่ได้เอาวันตายของอับบาสมาเป็นวัน รำลึกถึงความตายของพวกเขาเป็นวันที่เศร้าโศกรวมตัวกันเศร้าโศกเสียใจถึงการตายของอับบาส หรือว่าวันที่ท่านอาลีบินอบีตอลิบเสียชีวิตซึ่งเป็นพ่อของฮุเซน แน่นอนว่า ท่านอาลีนั้นมีความประเสริฐกว่าฮุเซนนะในวันที่ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเสียชีวิตนั้น ก็ไม่ได้มีใครในบรรดาซอฮาบะห์ ยึดเอาวันนั้นเป็นวันแห่งการโศกเศร้าหรือวันแห่งการ รำลึกถึงความตายของอาลีหรือวันที่อุสมานเสียชีวิต วันที่ ท่านอุมัรเสียชีวิตหรือวันที่อบูบักรเสียชีวิต พวกเขาเหล่านั้นประเสริฐกว่าฮุเซนแต่ว่า ก็ไม่มีซอฮาบะห์คนใดหรืออิหม่ามท่านใดลุกขึ้นมาตั้งวันนั้นเป็นวันแห่งการ โศกเศร้าหรือรำลึกถึงความตายของพวกเขาเหล่านั้นยิ่งแล้วใหญ่วันที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะซึ่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น มนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดแต่บรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่ได้ยึดเอาวันที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตมาเป็นวันแห่งการรำลึกถึงความตายหรือว่ามาเป็นวันแห่งความเศร้าโศกเสียใจยิ่งแล้วใหญ่พวกเขากลับมาทำร้ายร่างกายตัวเองนะเพื่อเป็นการรำลึกถึง การตายของบุคคลเหล่านั้นอิสลามไม่ได้สั่งใช้ให้เราทำสิ่งเหล่านั้นเลย ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไลซะมินนามันดอรบัลคุดูดเอาชักกัลจุยูบเอาดาบิดะวันจาฮิลียะห์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไลซะมินนาไม่ใช่พวกของเราบรรดาผู้ที่ ทุบหน้าตัวเองนะเมื่อมีคนตายพวกเขาทุบหน้าตัวเอง เศร้าโศกเสียใจ หรือ ฉีกถึงเสื้อผ้าของตัวเองหรือ ร้องไห้ฟูมฟายแบบไม่มีความอดทนแต่อย่างใดเมื่อมีคนตายเขาร้องไห้อย่างเต็มที่โทษนั่นโทษนี่ว่าทำไมคนนั้นถึงต้องตายทำไมคนนี้ถึงต้องตายนบีบอกว่าถ้าหากว่าใครที่ทำพฤติกรรมเหล่านั้นพวกเขาจะไม่ใช่พวกของเราแล้วก็นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกหะดีษหนึ่งว่าอานะบะรีอุนมินัสซอลิกะวัลฮาลิกะวัชชากะ ฉัน ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับผู้ที่ เมื่อมีคนตายพวกเขาก็ร้องไห้สุดเสียง ร้องไห้โวยวาย สุดเสียงนะโดยที่ปราศจากความอดทนใดๆแล้วก็คนที่ ฉีกถึงเสื้อผ้าของพวกเขา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราเห็นพวกเขาทำสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่อิสลาม ไม่ใช่อิสลามเลย เป็นสิ่งที่พวกเขาอุปโลกขึ้นมาเอง ไม่มีแบบอย่างใดๆจากอิสลามและเราจะเห็น ในวันอาชูรอเช่นกันเราจะเห็น ผู้คนบางกลุ่มนะพากันอาบน้ำแต่งตัว หรือทาตาดำหรือบางทีเพ้น เห็นหน้าที่มือเฉลิมฉลอง หรือว่า พากันตะเตรียมอาหาร เตรียมขนม จัดงานรื่นเริงกันสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้มีแบบอย่างใดๆที่น่าเชื่อถือจากอิสลามเลยสักอย่างนะเพราะว่าหะดีษที่เกี่ยวกับวันอาชูรอนั้น นอกจากหะดีษที่พูดถึงเกี่ยวกับการถือศีลอดแล้วหะดีษที่พูดถึงกับความประเสริฐอื่นๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นหะดีษที่มาจากการอุปโลกขึ้นเท่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ฉะนั้นแล้วเราจะต้องปฏิบัติ ตามสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแล้วก็ละทิ้งสิ่งใดก็ตามที่ไม่ได้มีที่มาหรือว่ามีรากฐานมาจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่รักทั้งหลายการถือศีลอด ในวันอาชูรอนั้น มีผลบุญมากมายท่านนบี ได้มุ่งมั่นพยายามที่จะถือศีลอดในวันนี้ดังนั้น เราก็จงตั้งใจ ที่จะแสวงหาและก็ด้วยความพยายามเพื่อที่จะได้ถือศีลอดในวันอาชูรอเช่นกันนะเราอย่าได้ชะล่าใจว่าบางทีรอมฎอนเพิ่งผ่านมาเดือนแห่งการอภัยโทษเพิ่งผ่านมาเองหรือว่าที่เพิ่งผ่านมาไม่นานก็คือวันอาราฟะห์เราก็ถือศีลอดไปแล้วท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการถือศีลอดในวันอาราฟะห์อัลลอฮ์จะลบล้างบาปของปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีถัดไป เราก็คิดว่าบางทีบาปของเราอาจจะไม่เหลือแล้วอย่าลืมว่า มนุษย์คนเรานั้นเป็น อัลลอฮ์สร้างมาขี้หลงขี้ลืมนะแล้วก็ในตัวของคนเรานั้น ยังมีอารมณ์ที่พร้อมจะสั่งให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่เรื่อยๆและเราก็ยังมีชัยฏอนที่คอยสั่ง ให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุดงานทำงานทุกวันนะตราบใดก็ตามที่เราเผลอ ชัยฏอนก็จะพยายาม ยุแย่หรือว่าหลอกล่อเราให้ทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วอย่าได้ชะล่าใจ ว่า เราทำความดีมามากมายแล้วอัลลอฮ์อาจจะลบล้างบาปของฉันไม่เหลืออะไรแล้วอย่าได้ชะล่าใจนะเพราะว่าการชะล่าใจนั้น จุดจบมักจะ มีแต่หายนะและก็ความขาดทุนดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ฟะลายะมะนุมักรัลลอฮิอิลลากอมุลคอซิรูน แล้วก็ไม่มีผู้ใดที่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยจาก การแผนการของอัลลอฮ์ยกเว้นกลุ่มชนที่ขาดทุนเท่านั้น มันอามิลศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนอิสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม